ในใบสมัครคิดว่าทุกคนน่าจะกรอกเรียบร้อยแล้ว เชิญค่ะ คุณกันธิดากุลวัฒน์นะคะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว แล้วก็สวัสดีพี่ๆจิตอาสาทุกคนนะคะ ชื่อกันธิดากุลวัฒน์ค่ะ อาชีพปัจจุบันตอนนี้ยังว่างงานอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ปลูกดอกไม้ขายเป็น เป็นงานอดิเรกค่ะ จบมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเอ็ดค่ะ ปัจจุบันเกี่ยวกับโรคก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เมื่อก่อนก็เป็นเยอะอยู่ แต่ปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากว่าใช้ยาเก้าเม็ดของอาจารย์หมอเขียวก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ ข้อ ข้อสองที่ว่าต้องการเรียนสาขาไหนขอเป็นภาคเหนือค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าอยู่แถบดอยของกาลยาค่ะ ก็เลยอยากจะขอเป็นภาคเหนือค่ะ จะรักษาศีลห้าได้ไหม ศีลห้าคิดว่าได้ค่ะ ทุกวันนี้ก็รักษา รักษาได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ข้อสี่จะรับฟังและทำมติหมู่หมู่มิตรได้ไหมได้ค่ะ เกี่ยวกับจิตอาสาอยู่แล้ว เป็นทั้งอสม แล้วก็เป็นทำงานเกี่ยวกับกาชาดด้วยค่ะ ข้อหก ทำไม
ขออภัยนะคะ คุณกันธิดาสัญญาณมันจะดีเลย์อะค่ะ เอ่อลอง
จึง
ลองปิดกล้องไหมคะ เผื่อสัญญาณเสียงจะชัดขึ้น
สนใจเรียนวิชาราม เพราะว่าเดิมได้ค่ะ ได้ค่ะ ต้องพูดใหม่หรือว่าเริ่มต้นใหม่หรือว่าไปต่อค่ะ
ไม่ ค่ะ ไปต่อได้เลยค่ะ พอดีเมื่อสักครู่สัญญาณเน็ตมันดีเลย์นิดนึง
ค่ะ เหลือ
ค่ะ ข้อหกได้เลย
ข้อหกนะคะ ที่สนใจเรียนวิชาราม เพราะว่าตัวเองเคยประสบ เอ่อ เกี่ยวกับปัญหามาเยอะค่ะ แล้วพอดีว่าได้ไปเข้าค่ายอาจารย์รอบหนึ่ง แล้วก็เห็นว่ามาใช้กับตัวเองแล้วได้ผลเนี่ยค่ะ ก็เลยอยากจะเอามาเพิ่มเติมให้มากที่สุด แล้วก็สามารถช่วยคนในหมู่บ้านได้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้เปิดกล้องน่าจะได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ มีท่านใดจะสอบถามในกรณีนี้ไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีขออนุญาตโหวตนะคะ ท่านใดเห็นคัดค้านในกรณีนี้ เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ค่ะ ผ่านค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญท่านต่อไปนะคะ หมายเลขที่ สามสิบสี่ ควร เอ่อ คุณ